ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะคะ ค่ะวันนี้ศิวนันค์มีดหมอจะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดเลยค่ะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ แกะ เป็นปู่เวสสุวรรณนะคะ ค่ะ ขนาด 9 นิ้วรวมด้ามฝักค่ะ เฉพาะใบ 5 นิ้วนะคะ ค่ะ แกะปู่เวสสุวรรณสวยค่ะ ดูนะคะ ไม้เก่าโบราณโบราณนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ มาชมใบมีดกันนะคะ ค่ะ ลายน่องสิงนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะ เป็นมีดเก่าโบราณโบราณยุคต้นเลยนะคะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ท่านไหนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันโดยตลอดมานะคะ ค่ะ สนใจติดต่อ 0631394897 นะคะศิวนันท์มีดหมอค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ